สวัสดีค่ะ ที่นี่เทศบาลตำบลบ้านยาง เทศบาลตำบลบ้านยางตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีค่ะ ทางนี้จะเป็นทางเข้าของเทศบาลตำบลบ้านยางนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีหน้าที่เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กเพื่อเตรียมพร้อมการเข้าสู่อนุบาลค่ะ ทางนี้จะเป็นจุดรับส่งนักเรียนนะคะ เอาไว้รับส่งลูกๆหลานๆของทุกคนมาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
นางสาวเตือนใจ กำแพงศิริชัย หัวหน้าศูนย์เด็กเล็ก สุพิชชา ทองพายัพ ธุรการศูนย์เด็กเล็กค่ะ นางสาวปราณี อรัญศรี ครูชั้นศูนย์เด็กเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นน้องๆชั้นเด็กเล็กนะคะ นางสาวสสราพร เหมือนสิงห์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการค่ะ ทางนี้จะเป็นน้องๆชั้นอนุบาล1นะคะ นางสาวสิริมณี แก้วมี พนักงานดูแลศูนย์เด็กเล็ก
ในทางนี้จะเป็นโรงอาหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะให้น้องๆเข้ามารับประทานอาหารที่ตรงนี้ค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านยางค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นทางเข้า เมื่อเดินตรงเข้ามาจะพบกับสำนักปลัด
ทางด้านขวามือจะเป็นห้องนายกเทศมนตรีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีอนุรักษ์ ฤทัยธรรม นายกเทศมนตรีค่ะ
นายกของเราทั้งลงแรงลงพื้นที่และช่วยเหลือประชาชนอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นห้องรองนายกเทศมนตรี นายสุวรรณ วรปัญญา รองนายกเทศมนตรี และนายสมศักดิ์แก้วคำพา รองนายกเทศมนตรีค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นห้องปลัดเทศบาลค่ะ นางสาวเตือนใจ กำแพงสิริชัย ปลัดเทศบาลตำบลบ้านยางค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นงานประชาสัมพันธ์ ไม่ทราบตรงไหน สามารถสอบถามนางสาวลลิตาสุปินตาได้เลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นบรรยากาศการทำงานของพี่ๆสำนักปลัดค่ะ นางสาวปริชาติดียิ่ง เจ้าหน้าที่พนักงานพัฒนาชุมชนค่ะ นี่นะคะ นายศิรสิทธิ์ปักกาเวสูง
นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ
นางสาวจิรพรจำปาทิพย์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นนายวรินทร์ด้วงคำ หัวหน้าฝ่ายปกครองรักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักปลัดค่ะ ส่วนชั้นต่อไปจะเป็นชั้นที่2
ชั้นนี้จะเป็นชั้นกองคลังค่ะ
นางนวพรบุญมี ผู้อำนวยการกองคลังค่ะ นางพิมลคชารัตน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังค่ะ
นางพัชรา อุ้ยสิน นักบัญชีและการเงินชำนาญการ นางวรรณวิภา ใสสุทธิ ผู้ช่วยการเงินค่ะ
นี่จะเป็นบรรยากาศการทำงานของกองคลังนะคะ
ทางด้านนี้จะเป็นกองสาธารณสุขค่ะ
นายพงษ์พีระสุขแก้ว ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่วนคนนี้นะคะ นางมนฤดีฤทัยธรรม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นที่3ค่ะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นห้องประชุมนะคะ เอาไว้สำหรับจัดการประชุมต่างๆค่ะ กองช่างค่ะ
นายดำรง รุ่งวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการกองช่างค่ะ นายวัชรินทร์ คองบุญ นายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน
นี่คือบรรยากาศการทำงานของกองช่างนะคะ
ทางด้านนี้จะเป็นงานป้องกันค่ะ ทางนี้จะเป็นรถที่เทศบาลใช้ทำงานต่างๆค่ะ
และเทศบาลของเรายังมีโรงเรียนผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ และยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านด้วยนะคะ เมื่อเดินตรงเข้ามาจะพบกับพิพิธภัณฑ์ และเมื่อมองไปทางด้านขวามือนะคะ จะพบกับตัวอย่างของใช้ในสมัยก่อนค่ะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นตัวอย่างด้านในของในพิพิธภัณฑ์ค่ะ และสุดเจ๋งเลยเทศบาลของเรายังมี ศูนย์เสริมสร้างสุขภาพประชาชนและผู้สูงวัยอีกด้วยค่ะ นางสาวเจตกัญญาสารพี ผู้แนะนำวิธีการใช้เครื่องเล่นต่างๆค่ะ ทางนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ สรุปสั้นๆนะคะ สำนักปลัดมีหน้าที่งานธุรการ งานกฎหมาย งานประชาสัมพันธ์ ประสานงานสภา และกองคลังมีหน้าที่ การเงิน จัดเก็บภาษี การบัญชี และพัสดุค่ะ ส่วนกองช่างมีหน้าที่ ก่อสร้าง ซ่อมแซมถนน ทางระบายน้ำ และไฟฟ้าสาธารณะค่ะ กองสาธารณสุขมีหน้าที่ สุขาภิบาล ขยะ น้ำเสีย ป้องกันโรค ดูแลสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดก็เป็นหน้าที่หลักๆของแต่ละกอง ขอบคุณค่ะ